สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมที่ดินติดคลองใหญ่ที่ ตำบล กระแจะอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดิน ที่อยู่ติดกับคลองใหญ่เลยนะครับ วิวภูเขาสวยมากเลยนะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้เป็นบ่อปลากระพงนะครับ พร้อมบ้าน ริมคลอง สามารถที่จะซื้อแล้วทำเป็นรีสอร์ทส่วนตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ดินบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ตัวที่ดินสามารถขี่เรือขับเรือขี่เจ็ตสกีออกทะเลได้เลยนะครับ ตัวที่ดินห่างจากปากคลองกระแจะประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับ แล้วก็อยู่ในที่ดินก็เป็นวิวภูเขาทั้งด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับ อันนี้ผมยืนถ่ายจากบนที่ดินนะครับ ก็จะเห็นวิวภูเขา ด้านข้างสวยมากๆเลยนะครับ ที่ดินปัจจุบันมีสิ่งก่อสร้างก็จะมีบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังนะครับ แล้วก็บ้านหลังเล็กๆอีกสองหลังที่อยู่ริมคลอง อันนี้เป็นบ้านหลังเล็กสไตล์รีสอร์ทนะครับ เอาไว้ให้ เพื่อนๆพักผ่อนได้เลยนะครับ แต่บ้านต้องรีโนเวทนะครับ เพราะว่าอยู่ในสภาพค่อนข้างเก่านะครับ แต่บ้านหลังใหญ่นี่สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ถ้าให้สวยก็เก็บสีรีโนเวทเพิ่มเติมก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกนะครับ เนื้อที่แปดไร่ แล้วก็มีเนื้อที่ครอบครองด้านข้างแถมให้อีกหลายไร่เลยนะครับ ตัวที่ดิน บรรยากาศดีมากๆนะครับ เงียบสงบร่มรื่น มีวิวภูเขาทั้งด้านหน้าและด้านข้าง แล้วก็ตัวที่ดินติดคลองใหญ่ สามารถขี่เรือ ไอขี่เจ็ตสกีหรือขับเรือออกทะเลได้เลยนะครับ ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ยกแปลง สามล้านเก้าแสนบาทนะครับ ราคาก็ยังสามารถพูดคุยต่อรองได้นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของริมคลองที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ ลักษณะที่ดินก็ เป็นที่ดินติดคลองใหญ่นะครับ สามารถ ขับเรือขับเจ็ตสกีออกทะเลได้เลยที่ปากคลองกระแจะนะครับ เงียบสงบร่มรื่นนะครับ วิวภูเขา ตั้งอยู่ที่ตำบลช้างข้าม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่ดิน เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามก แปดไร่ วิวภูเขา ปัจจุบัน เป็นบ่อปลากระพงสี่บ่อนะครับ สามารถที่จะเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งต่อ หรือว่าพัฒนาเป็นรีสอร์ทส่วนตัว ได้เลยนะครับ วิวดีมากเลย สามารถขี่เจ็ตสกีขับเรือใหญ่เรือเร็วออกทะเลที่ปากน้ำกระแจะได้เลย สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้ทุกวันนะครับ ยินดีพาชมที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นนสสามกนะครับ เนื้อที่ แปด ไร่ แล้วก็มีที่ดินด้านครอบครองด้านข้างแถมให้อีกหลายไร่เลยนะครับ ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ